โอเค
ฮะ
ที่เหลือนะฮะ
ฮะ
ให้เลยแล้วกัน
สิ่งที่เรามาประมูลก็คือ ไม่ใช่
ตลกมาก
มอบส่งมอบเรียบร้อย
ข้างนี้ดูแบบว่าเลอะเทอะนะฮะ
เออ
หันข้างนี้ออกดีกว่า
มา ข้างนี้สวยงามข้างนี้สวยงาม
เลอะเทอะมากเลย
จะบอกว่ารูปนี้อะไม่มีใครเคยเห็นเลยนะ
อ่าฮะ
นี่สี่รูป selfie shot เราจะเริ่มประมูลกันที่ราคาเท่าไหร่
ก็ราคาที่คิดมานะฮะเริ่มประมูลที่5 บาท 5 บาทบิดตามใจนะฮะ ก็เป็นรูปที่ เอ็มบอกว่าเฮ้ยวันนั้นเราคิดอยู่ว่าเราจะประมูลอะไร
อ่า
บอกว่าเรามีรูปที่เซลฟี่นะก่อนเข้าบ้าน เราก็ถามว่าเธอเซลฟี่ไปทั่วหรือเปล่าเอามาประมูลก็เท่านั้น
เออ
แล้วเธอบอกว่า
เราบอกว่าตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านเราก็เคยถ่ายเซลฟี่กับน้ำแค่คนเดียว
ไม่เขาจับฉันกินข้าวกับโต๊ะเดียวกับมันเท่านั้นแหละก็เลยได้สกุล
ก็วันนั้นเห็นเดินเข้ามาอยู่ดีเขานั่งอยู่แล้วน้ำก็เดินเข้ามานั่ง
อ่า อ่าฮะ
ก็เลยเป็นวันที่ได้คุยกันแล้วก็เซลฟี่ด้วยกันวันแรก
yes
ฉะนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็นเลยฉะนั้นเราจะเริ่มประมูลกันที่เท่าไหร่สรุป5 บาทปะ
ก็5 บาทแหละแล้วแต่เขาจะให้
เออ
ฮะ50 บาท
เท่าไหร่อะยกมือเร็วยกมือ เท่าไหร่คะ 3,000 3,000
พี่รู้3,000ข้างหลังคะ ห้าเท่าไหร่เนี่ยทีเนี้ยหนูจะรู้
5,000 5,000
นู่น 10,000
10,000
5 บาทไป10,000ฮะ
มีมากกว่า10,000ไหมคะ
หมื่นเท่าไหร่
16,000 16,000
16,000 16,000 บาทค่ะ จากฟิวชั่น 16,000 บาทจากฟิวชั่นฮะ
มีมากกว่านี้ไหมคะ
ฮะ 17,000 17,000 บาท
17,000
จากมโนน้อย
เท่าไหร่นะคะ 18,000ค่ะ
จาก 18,000ค่ะจากพี่ผู้ชายสุดหล่อนะฮะ
ค่ะ
18,000 บาทค่ะจากพี่ผู้ชายสุดหล่อกับโทรศัพท์1 เครื่อง
มีมากกว่า 18,000ไหมคะ
20,000 บาท
20,000 บาท
20,000 บาทค่ะจากข้างหลังเจ๊เน่งนะฮะ 25,000 บาทจากพี่ผู้ชายเท่าไหร่นะคะ
วู้ 26,000
ฮะ 21,000
21,000 21,000 21,000โทษ
เธอก็ไปเรื่อย 21,000 บาทค่ะจากพี่ผู้ชายกับโทรศัพท์ของเขา นะฮะ
รูปนี้นี่นะเขาตัดสินใจยากมากเลยเพราะน้ำนี่ดูหน้าน้ำดิโอ้โห
ค่ะ
เปลี่ยนไปมากเลยเธอ
เดี๋ยว ฮะ 25,000 บาทค่ะ สำหรับพี่ที่เดินไปเดินมานะคะ
เรามาร่วมทำบุญกันนะคะวันนี้นะคะ
อันนี้หนูประมูลเพื่อจะนำค่าใช้จ่ายไปช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ค่ะ
สำหรับ3มูลนิธินะคะก็เข้ามาดูงานกันได้ช่วยประมูลกันได้นะคะ
26,000ค่ะพี่ผู้ชาย
26,000บาท
สุดหล่อค่ะ
กับหูฟัง headphone ของพี่เขา
แล้วก็มีลายเซ็นพวกเราแล้วก็มีเขียนข้อความด้วยจากพวกเราสองข้างเอ็มกับน้ำ
อ่าฮะเวลาเริ่มกระชั้นชิดเข้ามาแล้วนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
26,000 บาทครั้งที่1ค่ะ
26,000 บาทครั้งที่
ฮะ
28,000 บาท
28,000 บาท เยี่ยม
28,000 บาทค่ะ
เริ่มแล้วนะฮะพี่ช่วยเร่งดนตรีให้เราใจหน่อยได้ไหมฮะเยี่ย
29,000ค่ะ
29,000 บาท พี่ผู้ชายกับ headphone ของเขาอยู่แล้วนะ
มีใครให้มากกว่า 29,000 ไหม
29,000 บาทครั้งที่
หนึ่ง สู้ไม่สู้ข้างหลังอ่ะสู้ไม่สู้แล้ว
มองหน้ากันใหญ่เลยรวมเงินกันดีไหม
30,000ค่ะ
30,000 บา
30,000 บาทนะคะ
ท ไม่น่าเชื่อว่ารูป เด็กถุงใต้ตาของหนูนะจะมีค่ามากขนาดนี้
มูลค่าขนาดนี้จะได้ไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งนะคะก็ทำบุญกันนะ
ค่ะ ลูกนี้หนูเอามาประมูลนานแล้วค่ะ
เดี๋ยว
30,000 บาท
32,000 บาท
32,000 บาทค่ะโอ้ 32,000 บาทค่ะ
พี่ขวัญโดดอยู่นะคะพี่ขวัญสู้ไหมคะ
เต้นอยู่ค่ะ เริ่มหันหน้ารวมเงินกันแล้วนะคะ32,000 บาท ครั้งที่
ครั้งที่หนึ่ง
1 ค่ะ ข้างหน้าเริ่มบอกว่าฉันมี 10,000 นะ 35,000 บาทค่ะ
35,000 บาทนะคะ
โอเคฮะ
โอ้
35,000 บาทครั้งที่1 ค่ะ
ครั้งที่หนึ่ง 35,000 บาท 36,000 บาทค่ะ
โว้
โอ้ย
พี่กับเฮดโฟนของพี่ช่างมีประสิทธิภาพยิ่งนัก
สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ
เต้นแปลว่าอะไรฮะ
36,000 บาทใช่ไหม
36,000 บาทครั้งที่ 1อาครั้งที่2
ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง
ฮะ 38,000 บาท
38,000 บาท
ก้มหน้าร้องไห้อยู่นะ 38,000 บาท
39,000 บาท
อ๊ะ โอ้ โหพี่สู้มากเลยอะ
สู้มาก 39,000 บาทค่ะสำหรับรูปหนูและรูปน้ำนะคะ
สำหรับ การบริจาคช่วยผู้ป่วยมะเร็ง 39,000 บาทครั้งที่1
ถูกต้อง
40,000ค่ะ
40,000แล้ว โอ้ย
ว้าว
ขอตบมือให้เชคสเปียร์ของเขาหน่อย เป็นมนุษย์ที่น่ารักที่สุดในโลกนะคะ
40,000 บาทครั้งที่1ค่ะ
42,000 บา เออ
เริ่มมีสายตาจากข้างหลัง
เหงื่อออกแล้ว
ส่งมาถึงข้างหน้ารู้สึกว่าได้รับการเรียนการแสดงมาอย่างดีสายตาส่งได้ไกลมาก
ใช่ วันนั้นยังบอกอยู่เลยมีเงินทำบุญ
42,000 บาทครั้งที่
เอาสิ
1ค่ะ
หนึ่ง
เอาเร็วๆนะคะหนูว่าหนูต้องโดนเร่งมาแล้วแน่ๆเลย
มา โอเคเราจะต้องปิดการประมูลแล้วนะคะ
45,000 บาทค่ะ
45,000 บาทนะคะ โอ้เอาสิ46,000 บาท
46,000 บาทค่ะ ว้าว คนที่นี่ใจบุญจริงๆ
หนูว่าเนี่ย ข้างหลังกับข้างหน้ามายืนต่อยกันตรงนี้เลยดีกว่าไม่ต้องประมูลละต่อยกันใครชนะได้ไป
46,000 บาทครั้งที่ 1ค่ะ
49,000 บาทนะคะ
49,000 บาท
โอ้ยนอกจากน่ารักก็ยังใจบุญอีก
หันไปมองหน้าตัวเองและเพื่อนๆ
50,000 ค่ะฮะ โอ้โห แต่เราจะต้องลงจากเวทีแล้วนะคะ เราจะต้องลงจากเวทีแล้วนะคะก็ยังไงดีล่ะ
50,000 บาทครั้งที่
50,000 บาทนะ
1ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งเราจะรีบนับละ50,000 บาทครั้งที่สอง
ลงให้
โอเค 50,000 บาทครั้งที่สามนะคะขอเชิญพี่ขึ้นมาเลยค่ะตบมือดังๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
พี่คะ อุ้มพี่เขาได้ไหมคะใครก็ได้อุ้มพี่เขาขึ้นมาค่ะอย่าให้พี่เขาเดินค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ว้าว
โอ้โห
พี่ผู้ชาย
แฟนคลับผู้ชายก็น้อยด้วย
กับเฮดโฟนของเขาพี่ช่วยเล่นเพลงที่มันไฮโซไฮโซสำหรับพี่หนูได้ไหมคะ
โอ้โหพี่
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้พี่เขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากพี่ชื่ออะไรคะ เชนธนา ร่วมสมทบทุนเพิ่ม
โอ้ยแอดมินคนสวย
แอดมินหนูอยู่ไหนคะ เฮ้ย นี่ไงแอดมินหนู
โอ้โห โห โอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เสียงจากแอดมินหนูก็มาอีก 10,000 บาทค่ะ
อันนี้นะคะจากบ้านเดี่ยวหนูสมทบทุนอีก 10,000 บาทให้กับ งานครั้งนี้นะคะขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ
ก็อันนี้พี่เปิ้ลนะคะจาก มีคนฝากมานะคะจากบ้าน กับค่ะโอเคค่ะบ้านเดี่ยวหนูก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ 10,000 บาทค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอ้โห
ครั้งนี้รวมเป็น
เราก็ได้ เงินประมูลรูปใบนี้ไปนะคะ 70,000 บาท
70,000 บาท
โอ้
ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ เราจะต้องไปแล้วนะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ใจบุญนะคะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะกดเงินนะคะถ้าถ่ายรูปไว้ค่ะถ้าไม่มีเงินก็แจ้งตำรวจค่ะ
อย่าไปว่าพี่ผู้ชายกับเฮดโฟน
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไม่คุย
ฮัลโหลไมค์พี่โอปอค่ะ
Test test
ฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณนะครับเนี่ยโอ้โหประมูลกันไปได้
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
หลายหมื่นเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้อง Nam Aim และ AF11 ครับ
ขอบคุณน้องๆสาวด้วยค่ะ ได้บุญกันไปทั่วหน้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่สุดยอดมาก